สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ ผมก็มีเหรียญนะครับยอดนิยม ของจังหวัดสมุทรสาครมาให้ชมนะครับเหรียญนี้คือเหรียญ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ พิมพ์ยอดนิยมนะครับ ปี นะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับ หรือว่าเรียกรุ่นเสือเผ่นปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เหรียญนี้คือเป็นบล็อก นิยมสุดนะครับบล็อก A นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ อ่านะครับรมดำเดิมๆนะครับ รมดำนะครับ มี อมม่วงเล็กน้อยนะครับ เดิมนะครับสภาพพระนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สภาพสวยเดิมๆนะครับ เรามาส่องดูนะครับ อ่าครับจมูกนี้เปิดบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ นะครับ ความละเอียดความคมชัดนะครับ ครับ ความคมชัดนะครับรายละเอียดนะครับ นะครับ นี่ครับ สภาพสวยเดิมๆนะครับ ครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูรอยเจาะหูนะครับ ครับรอยเจาะหูนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ จดจำใบหน้าของพ่อให้แม่นนะครับ แบบนี้นะครับ หนังสือนะครับคมชัดนะครับ เป็นแท่งคมชัดนะครับ ตัวคือเป็นแท่งคมชัดครับ นี่ครับ ตรงนี้พระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ ครับ เส้นแตกคมครับ นะครับ เส้นแตกคมนะครับ นี่ครับเส้นแตกบริเวณหางเสือนะครับกับ ฐานนะครับ นะครับ บริเวณหลังเสือนะครับ มีเส้น แตกบางๆนะครับ อ่านี้เป็นบล็อก A นะครับ ในซอกเขตจะไม่มีรอยแตกนะครับ นะครับ ที่หัวเข่าไม่มีรอยแตกนะครับ ฐานนะครับ ครับ ตรงนี้สวยคมครับ ติดรุ้ง เล็กน้อยนะครับ ม่วงเล็กน้อยครับ สภาพพระเดิมๆนะครับ ครับ ด้านหน้าครับมีรอยฉากนะครับ ฟัง ครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ หูด้านหลังครับ แล้วเจาะนะครับ เจาะด้านหลังนะครับ ครับ เส้นแตกนะครับขนแมวแตก คมๆนะครับ นะครับ รอยปิ้นนะครับรอยฉากนะครับวัดกาหลงเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นฉากนี้นะครับ กระหนกข้างครับจะเป็นฉากนี้ ตามดูทองสองตัวตัดครับ รอยตัดจะมีแบบนี้นะครับ เรามาดูฟังนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่ครับเขาตัดนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ ครับตัวเลขหกไทยนะครับ หกรอบนะครับเราตะแคงมานะครับ จะเจอรอยฟันเฟืองนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาให้ดูคร่าวๆนะครับกับหลวงพ่อสุด วัดกาหลงนะครับ เสือเผ่นปีหนึ่งเจ็ดบล็อกเอครับ ขอบคุณมากครับ